สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ช่องกีฬาข่าวสาร ไทยเจองานหนักเอเชียนคัพรอบสุดท้าย หลังอยู่โถสี่ตามคาด จับฉลากวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคมถึง สิบ กุมภาพันธ์ มีกำหนดการจับฉลากในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ที่คาทาร่าโอเปร่าเฮาส์ในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ รูปแบบการจับฉลากได้กำหนดรูปแบบไว้คือ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โซนเอเชีย สิบสอง ทีม จะเป็นทีมวางในโถที่ หนึ่ง และโถที่ สอง รวมไปถึงเจ้าภาพที่จะอยู่ในโถที่ หนึ่ง ส่วนโถที่ สาม และโถที่ สี่ จะดูจากอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งก่อนจับฉลากการแข่งขัน ซึ่งทีมไทยครับอยู่ในโถสี่ตามคาด ซึ่งอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งเราไม่ค่อยดีครับ เลยตกมาอยู่ที่โถสี่ จะแบ่งทีมที่แข่งทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ทีมครับ ก่อนจับฉลาก แบ่งเป็น หก ทีม หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม เอาอันดับหนึ่งและอันดับสองที่ดีที่สุดเข้ารอบครับ และอันดับสามที่ดีที่สุด จากทั้งหกกลุ่มเข้าไปเจอกันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ซึ่งครั้งที่ผ่านมาทีมชาติไทยผ่านเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ มันเป็นผลงานที่ดีครับ มาลุ้นกันว่าปีนี้ครั้งนี้ทีมชาติไทยจะทำได้ดีแค่ไหนครับผม อยากให้ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มไหน คอมเมนต์เข้ามาเลยครับผม